ห้อยเยหย่ยวยนห้อยตีนกาแก้ขไขใดด้วยโฟโต้ซอปมีวิธีการเหตุแน่ใดติดตามตได้ในคลิปเลยสบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพอกันกับปัญญาดีไอทีเมด่องที่จะสางมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพในด้านไอที มือนี้อาจารย์จะมาแนะนํามือใหม่ใส่เครื่องมืออีกตัวหนึง่งซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใส่ตกแตง่งแก้ไขหูผาของเฮ้าที่มีตํานี้หรือในหูผาานั้นมีสิ่งที่ห้าบ่ต้องการเส่นห้อยเที่ยวยนห้อยตีนกาหรือบ่ว่าจะเป็นห้อยสิวห้อยฝาโดยส่วนร้ายแล้วเครื่องมือดังกล่าวนี้จะใส่ตกแต่งใบหนาเครื่องมือ เครื่องมือนั้นมีสื่อว่าพ a าส to ทูซึ่งเป็นเครื่องมือที่เฮาจะใส่ตกแต่งใบหนาในมือนี้อาจารย์เขาบอกก่อนว่าการตกแต่งหูบใบหนานั้นมีหลากหลายวิธีและก็มีหลากหลายเครื่องมือขึ้นกับว่าเฮาจะเอาไปใส่ในสถานการณ์ใดและในตัวอย่างมือนี้อาจารย์จะทำการปับแก่ห้อยเหย่ยวยน่นห้อยตีนกา เครื่องมือพลาสตนั้นเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมที่สุดในการตกแต่งนี้ก่อนอื่นกก่เห่าเปิดหูใบหนาที่มีห้อยตํานี้หรือว่าห้อยเหี่ยวยนขึ้นมาก,ก่อนดังที่อาจารย์บอกไปก่อนหลวงนานี่ก็คือมันก็จะมีหลายเครื่องมือที่นําใส่ในการแก้ไขลบห้อยต่างๆเครื่องมือ ที่อาจารย์ถยกตัวอย่ยางกับยังเสวนว่าที่เป็นนี้ก็คือเครื่องมือโคนสเต t มทูก็ไม้พ่วงว่าอย่างไดไมเพรวะว่าเอ่อเานใส่เครื่องมือนี่ก็เพื่อว่าเอาพื้นที่ส่วนทีโบเฮียวโบเอ่อเหียวย,ย,ยนหันเอาไปทดแทนพื้นที่ที่มันเหียวเหียวอ่ซึ่งว่าเครื่องมืออย่างนี้อาจารย์ก็เคยแนะนําไปแล้วเนาะอาจารย์ก็จะข้อขามไปเลยเขาจะมาใอใส่กับเครื่องมือที ตัวลักที่เขาจะนาใส่มือนี้ก็คือตัวพลาสตูนี้ก็คือเขาไปลีกเอาในเบื้องสายมือโดยเครื่องมือดังกล่าวนี้ก็จะมีตัวเลือกลหลายๆตัวที่อยู่ภายในก็อย่างเช่นว่าเขาเอาเมาส์ไปขีกขวาใส่ตําแหน่งที่เครื่องมืออยู่นั้นก็จะมีเห็นมัก็จะมีเครื่องมือหลายๆหกแบบซึ่งว่ามีการมีมีลักษณะาการนําใส่ที่ แตกต่างกันออกไปเนาะแต่ว่านเมเมอนี้เขาก็มาใส่ตัวพัชชูนี่ก่อนซะ,นะการใส่พัชชูอาจารย์บอกก่อนก็คือพัชชูเป็นเครื่องมือที่เขา้าขีดพื้นที่ไวหลังจากหันเข้าเลื่อนพื้นที่ดังกล่าวไปใส่พื้นที่ที่เข้าจะเอามาแทนตัวตําอิดอก็คือลักษณะตัวอย่างก็คือนี้ สมมติว่าเ้าเอาเครื่องมือ,เ,อเครื่องมือทาองการไปขีดใ่พื้นที่ตัวนี้อันนี้คือพื้นที่ที่เขาบ่าตรงกานหลังจากหันให้เทาคลิกเมาส์หลากไปหลากไปตำแหน่งหรือว่าพื้นที่ที่เทาจะเอามาทดแทนหลังจากหันว่างเมาส์หลังจากว่างเมาส์แล้วก็จะเป็นเห็นอ่าห้อยก็จะค่อยหายไปอย่ายงเช่น อาจารย์จะเห็ดให้ล่องให้เบิ่งเลยจังนีหลังจากนั้กัเอามาสซตัวนี้ตัวนั้ก็จะหายไปห้อยตีนกาที่เฮ็ุคักมันจแจ้งมันนี่ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้บนบ่อเอาเอามาสซบนห้อเอาห้อยตีนกาจะค่อยลบไปห้อยตีนกาบนนี้บนห้อบนเอาแกมามา่บนห้อเอาก็จะคอยเป็นแบบนี้เห็นไหมห้าก็ใส่ลักษณะแบบนี้ คอยปับแก่ไปเรื่อยๆดึงไป,ด,งไปดึงไปเรื่อยๆเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ใส่ครูกันก็คือเมือนี้ก็คือการที่เห้าซูมหูซูมหูเขามาเกะไก่เพื่อว่าเขาจะได้เห็นห,ห้องห,อย,ห,อ,ยหอยต่างๆที่ที่ทอบ,บูตรงการนั้นแจงๆหลังจากหันเขาก็คอยแก้ไขไปเรื่อยๆคอยแก้ไขไปเรื่อยๆ ขีดดึงมาใสซขีดสวงตาสมุดดึงมาใส่สสใสพื้นทีนขีดดึงมใใ่ขีดอ้อมดึงไปใส่พื้นทีทีเ่เ้าต้อการจะเอามากบนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้กระแทนไปเรื่อยๆก็คคอยแก้ไขไปทีละน่อย ก็ค่อยแก้ไขไปเรื่อยๆ mm. เขาก็ค่อยใส่เครื่องมือดังกล่าวนี้แก้ไขหูไปเรื่อยๆในพื้นที่ที่ห้องบาบต้องการก็เอาไปแทนที่แก้ไปใส่พื้นที่ที่ห้องต้องการไปเรื่อยซึ่งว่าห้องต้องอาศัยระยะเวลาในการแก้ไขน้อยหนึ่งสําหรับมือใหม่ก็ค่อยแก้ไปจนกวัวเขาจะพอใจอจนกลัวเขาจะพอใจแต่ว่าจัน ขอแนะนำอีกอย่างหนึง่งก็คือหูห้องบกควรจะแก้ห้ดูดีจนเกินไปเนื่องจากว่ามันจะกลายว่าเบิ่งแล้วมันจะบริเวณธรรมศาสตร์ของหูผาาดังกก่าอ่าอย่างเชยนว่าแก้ไขห้อยไปกับแก้ไขให้พพอดีบรให้กกายขอบเขียยจนเกินไปซึ่งว่าห้กากาเบิง่งด้วยสายตาของเาว่าเออเกิดว่ามอสสมแล้วห้กากา หยุดแล้วก็สามารถเซฟเป็นไฟล์ใหม่ได้เลยซึ่งในตัวอย่างนี้อาจารย์ได้ทำการแก้ไขแล้วก็ตบแต่งไปเป็นตัวอย่างบางส่วนอา,อาจารย์ก็จะว่าสมเทียมให้เพิ่งว่า,าก่อนเทาแตง่งกับหลังที่เข่าแต่งแล้วนี่มันจะเป็นแนวใดก่อนกับหลังอ,อันนี้คือหูก,ก่อนและหลังที่เข่าตบแตง่ง จะเห็นว่าห้อยบางส่วนที่เข้าบัาตรงการลบออกไปได้แล้วก็ใบหน้าก็คือมีจุดด่างจุดดำหน่อยลงซึ่งว่านี่ก็คือเป็นเครื่องมืองอ่ายๆที่เข้าสามารถไปฝึกฝนด้วยตัวเองแล้วก็สามารถคนขวั่หรือว่าสอกหาแนวทางอื่นๆในการตกแต่งหูภาพได้ ถ้าเกิดว่าเมื่อเขาไปฝึกฝนแล้วถ้าเกิดว่ามีขอสงสัยหรือว่ามีวิธีการใหม่ๆก็สามารถแนะนําเพิ่มเติมแล้วก็สอบถามแล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อว่าเขาจะได้บางคนก็นจะได้แช่ประสบการณ์กับอาจารย์แล้วก็บ,บางคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ก็จะได้มาอ่านคอมเมนต์เพื่อจะว่าเพื่อว่าจะได้เอาวิธีการต่างๆไปใส่ เพื่อฝึกฝนให้ตัวเองมีความสามารถตื่มในคลิปนี้อาจารย์ก็จะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับอขอบใจสำหรับคนที่เบ่งคลิปจนจบแล้วก็จะได้กับตามแต่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกกกดกระดิ่งเพื่อใบ้ใพลาดคลิปใหม่ๆที่อาจารย์จะสอน สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้เอาไว้คลิปหนาแล้วอาจารย์จะว่าแนะนำเครื่องมืออย่างแล้วจังถาเบิ่งอีกเท่านึง